คนที่มีรอยยิ้ม เวลาอิงกายซบลงตักนอนด้วยแววตาที่หวานอ่อน แต่คงเป็นแค่ฝันดีๆ คนที่มีความรัก คนที่มองตาแล้วก็เข้าใจ คนที่พร้อมก้าวเผชิญ ไม่ว่าร้ายดีแค่ไหน ขอในพันล้านคนบนโลกแห่งนี้ ให้มีสักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานในจินตนาการ หากใครคนที่รักฉันยังสวัสดีครับ ผมก็มาแฟนผมก็มา เราสองคนต่างคนต่างมาเห็น
คนนี้เนี่ยปีหน้าจะลงสมัครสสนะครับผมก็ จะตั้งชื่อพรรคเองชื่อพรรคว่า พักผ่อนครับผมเป็นพรรคที่ เราจะมีนโยบายคือเราจะพักผ่อนกันตลอดไม่มีการทำงานนะครับผมอ่าคนนี้ฮะมือกลองครับผมชื่อปูนครับ มือเบสครับผมเบิร์ดครับผม ครับคนนี้มีคนนี้สมัครเหมือนกันสส มีหนึ่งพรรคครับคนนี้ชื่อพรรคว่าพรรคการเรียนนะครับผมเพราะว่าเขาเป็นคนที่ชอบโดดเรียนบ่อยนะครับและคนสุดท้ายครับมือกีตาร์กบครับ พอแล้วครับพอแล้ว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 
ว่ามันผิด กับความคิด ที่มันมากเกินตัวที่มี เธออยู่สูง ดังดวงดาว คนธรรมดา อย่างฉันก็ทำได้แค่มอง แต่เธอรู้ไหม ว่าทุกครั้งที่เราได้อยู่ใกล้ชิดกันมันทำให้ใจฉันสั่น แต่ก็ไม่รู้จะพูดคำนั้นได้อย่างไรว่าไงว่าฉันนั้น เธอมีฉันและมาพาถึงเธอทุกวัน แต่ฉันก็ยังแอบหวังให้มันเป็นจริงแต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด ก็จะขอเอาเธอมาพิมพ์เก็บเอาไว้ ในใจฉัน แต่เธอรู้ไหม ว่าทุกครั้งที่เราได้อยู่ใกล้ชิดกันมันทำให้ใจ ฉันสั่น แต่ก็ไม่รู้จะพูดคำนั้นได้ยัง ว่าฉันนั้นรักเธอ อาจเป็นเพียงฝัน แต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด ก็จะขอเธอมาเพียงเก็บเอาไว้ บนโลกนี้จะมีดวงดาวกี่ร้อยล้านดวงแต่ว่าฉันจะขอวางเพียงไว้ในหัวใจ มันคือเธอคนเดียวคนนี้ตลอดไป ที่จะตายไปพร้อมความเดียวดายขอให้ใครคนนั้นมีจริงสักที สวัสดีทุกคนนะครับ ลืมตามาตอนเช้า ขอดูมือหน่อย โลกดูเท่าๆไม่เคยเปลี่ยนสี เบื่อการรอคอยที่ดูเลือนลางและอยู่กับฝันที่มี ขอ มีพันล้านคนบนโลกแห่งนี้ ที่มีสักครั้งที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานในจินตนาการ หากใครคนที่รักฉันยังมีโปรดเธอฟ้า ช่วยทำเรื่องจริงให้เป็นดังฝัน ส่งใครคนนั้นลงมา ก่อนที่จะตายไปเพราะความเดียวดายขอให้ใครคนนั้นมีจริงสักที โอ้โห รอคอยมานานใน ให้ฉันหาเธอจาก ก็ สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับผมอย่างเป็นทางการแล้วกันนะฮะวันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์นะครับผม สิบสาม เมษายนครับก็เป็นอีกหนึ่งปีที่การได้มีโอกาสกลับมาบ้านเกิดสุพรรณบุรีแล้วก็ได้มีโอกาสมา เล่นน้ำสงกรานต์ ไม่มีอะไรครับผม ครับเป็นมุกครับเป็นมุกฮะมาเล่นน้ำสงกรานต์ที่สุพรรณบุรีร่วมกับแฟนๆด้วยนะครับผมแล้วก็วันนี้ ทราบมาว่าเป็นวันเล่นสงกรานต์วันแรกหรือเปล่าใช่ไหมฮะที่นี่วันแรกก็จริงๆแล้ว กลับบ้านสุพรรณทีไรเนี่ยคิดถึงบ้านทุกครั้งเลยนะครับผมคิดถึงจริงไม่เชื่อเหรอ ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวมีเพลงนี้มาฝาก ตัวฉันเกิดมาเป็นหนุ่มสุพรรณ ทำงานตากแดดทั้งวันจนตัวฉันนั้นมัน ดำปิดปีสำเนียงภาษา ฟังดูก็เนอเสียงดี เพื่อนฝูงล้อกันปนปีว่าพี่ก็มาน้องก็มาอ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 าฉันหัวอะไรจะล้อยังไงไม่เห็นสำคัญ สำเนียงมันเนออย่างนั้นแต่หัวใจฉันมันเนอเมื่อไร สมมุติว่ามีนะสาวๆมันนึกเห็นใจ นะเวลา ไปไหนมาไหนก็ให้เธอพูดว่าเราก็มา แต่นี้ต่อไป เห็นทีจะไม่เนอแล้วเมื่อมี น้องแก้ว มาสอนให้เจรจา สวัสดีครับ ผมก็มาแฟนผมก็มาเราสองคนต่างคนต่างที่จะไม่เนอแล้ว เมื่อมี น้องแก้ว มาสอนให้เจรจา
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีสุพรรณบุรีด้วยค่ะ
ครับสวัสดีสุพรรณบุรีครับ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะ ปีใหม่ไทยปีนี้
ดีใจมากครับเพราะว่าได้มีโอกาสกลับมาสุพรรณบุรีบ้านเกิดของเราเองแล้วก็ได้มาทำบุญกับแฟนๆที่ที่วัดใกล้ๆบ้านด้วยนะครับผมตั้งแต่เช้ามาก็ดีใจมากๆที่แฟนมาเยอะมากปีนี้มาเยอะกว่าปีที่แล้วปีแล้วประมาณสองร้อยปีนี้มาประมาณสามร้อยกว่าคนครับ
ค่ะ อืมค่ะ ซึ่งคือวัดโพธารามนั่นเอง
ใช่ครับผมใช่ฮะ
ค่ะ เป็นวัดประจำบ้านน้องกัน
วัดประจำที่เราไปทำบุญประจำครับเพราะว่าเป็นวัดที่ใกล้ใกล้บ้านด้วยครับ
ค่ะ ซึ่งปีนี้น้องกันก็ได้รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่เนาะ
ใช่ก็ได้มีโอกาสรดน้ำดำหัวคุณพ่อคุณแม่ด้วยแล้วก็คุณยายด้วยซึ่งเป็นอะไรที่เราก็ทำทุกปีครับเพราะว่าเป็นเป็นประเพณีที่เรารู้สึกว่าเอ่อเราทำแล้วก็ได้ได้ได้ขอพรผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ถือว่าเป็นกำลังใจในการทำงานของเราต่อไปในอนาคตด้วยครับ
ค่ะ คุณยายให้พรไงบ้างไหมคะ
ก็จริงๆแล้วแกก็พูดไม่ค่อยไม่ค่อยจะสื่อสารไม่ค่อยจะจะได้แล้วแต่ว่า
ค่ะ
ก็รู้ว่าแกแกก็รักหลานมากแล้วก็อยากให้หลานได้แบบได้แบบว่าเอ่ออย่าดื้ออะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ จริงไหมคะเขาบอกว่าคุณยายจะสกรีนสะพายให้นิดนึง
<laughs> ก็สกรีนทุกคนแหละครับทั้งคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวทุกคนก็คงคงสกรีนให้หมดทุกคนครับ
ค่ะ หัวเราะหวานเจียวค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะปีนี้บีตั้งใจอะไรเป็นพิเศษไหมคะแบบเราจะไปเน้น
ก็ปีนี้ตั้งใจอะไรเป็นพิเศษไหมก็คงจะตั้งใจในการตั้งใจเรียนครับพยายามพยายามเรียนให้ได้เยอะๆนะครับแล้วก็แล้วก็ ถ้าเกิดว่ามีมีงานโปรเจกต์ใหญ่ๆเนี่ยก็คงจะทำให้เต็มที่กับผลงานแล้วก็รอลุ้นว่าจะมีโปรเจกต์อะไรกับกับกับปีนี้ที่ผ่านที่จะผ่านผ่านมาแล้วก็ให้เราได้ได้ทำผลงานดีๆให้แฟนได้ชมกันครับ
ค่ะเขาบอกว่ามีโปรเจกต์ใหญ่แต่อุบไว้ก่อน
<laughs> ตอนนี้
แฟนคลับบอก
ยังไม่ทราบครับยังไม่ทราบครับก็ก็รอลุ้นว่าจะมีหรือเปล่า
ค่ะแต่ว่าวันนี้ก็ได้เจอน้องทิวด้วย
ได้เจอน้องชายด้วยชอบอ่ะดิ
ชอบน้องชายน้องตอนนี้เนาะ
รอรอครับ
ค่ะแต่ว่า
ตอนนี้เขาบ่มกล้ามอยู่ตอนนี้
ใช่
ก็อยากจะปั้นให้เป็นนายแบบอะไรอย่างนี้ครับผม
แต่น้องทิวเขินเนาะ
ขี้เขินขี้อายมากเหมือนเหมือนพี่ชายตอนตอนสมัยแบบ ก่อนเข้าวงการอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็จะเป็นคนขี้อายแล้วก็แล้วก็จะพูดน้อยมากแต่ว่าวันนี้ได้ร้องเพลงให้แฟนฟังด้วย
อ่าค่ะ
นะครับผมก็เป็นครั้งแรกที่น้องชายได้ร้องเพลงให้แฟนคลับฟังก็แฟนๆบอกว่าร้องเพลงใช้ได้เลยนะครับเสียงดีเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะหลังจากวันนี้ก็จริงๆต้องไปรอลุ้นคู่กรรมเนาะใกล้อวสานแล้ว
ใช่คู่กรรมใกล้อวสานแล้วครับแล้วก็แล้วก็ทุกคนเนี่ยฟังเออนั่งนั่งเฝ้ารอหน้าทีวีนะครับผมจันทร์อังคารทุกวันจันทร์อังคารสองทุ่มสิบเนี่ยทุกคนจะรอดูว่าจะเป็นไงบ้างวันนี้โกโบริจะจะแบบว่าโดนแบบว่าเออวันนัททำอะไรอีกไหมอะไรเงี้ยก็ก็จะมีคนแบบว่าคอยคอยติดตามผลงานก็ดีใจมากๆที่แฟนดูคู่กรรมกันเยอะมากๆนะครับผมขอบคุณมากๆครับ
ค่ะซึ่งก็ต้องรอเชียร์กันเนาะ
ใช่ครับก็รอเชียร์ว่าวันอังคารหน้า
ค่ะ
จะเป็นตอนจบแล้วก็ฝากทุกคนให้กำลังใจทั้งโกโบริทั้งอังสุมารินทั้งวนัทด้วยแล้วกันครับ
ค่ะปิดท้ายวันเกิดเพื่อนน้องฉัตรมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมคะ
ไม่มีเซอร์ไพรส์เลยครับผมก็จริงๆเราก็แค่โทรไป Happy Birthday กับกับฉาดแค่นั้นแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้มีเซอร์ไพรส์อะไรมากมายนะครับผมก็เป็นเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่เรารู้สึกรู้สึกว่าเออก็โตอีกหนึ่งปีแล้วเขาก็อายุยี่สิบสองปีเต็มก็ขอให้เขา มีความสุขมากๆให้เขามีมีงานเยอะๆมีคนรักเยอะๆครับผม
เดี๋ยวกันตามไปนะคะยี่สิบสามตุลา
ยี่สิบสามตุลาครับก็ก็จะหนีไปอีกหนึ่งปี
โหแป๊บเดียวเนาะ
ครับแป๊บเดียวครับ
ท้ายสุดอ่ะอวยพรปีใหม่ไทยแฟนคลับนะคะบางคนไม่ได้มาวันนี้แต่ก็ส่งใจมา
ครับผมก็ ขออวยพรปีใหม่ของแฟนๆทุกคนที่อาจจะไม่ได้มาสุพรรณบุรีนะครับผมแฟนๆที่อยู่ที่บ้านหรือว่าแฟนๆทีวีพูลทุกคนรวมถึงแฟนคลับของกันด้วย
ค่ะ
นะครับผมแล้วก็แฟนๆทุกคนที่ดูรายการทีวีพูลอยู่นะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับแล้วก็ ปีใหม่ไทยปีนี้ครับขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆกันทั่วหน้านะครับผมแล้วก็สุขภาพแข็งแรงฮะ ใครเป็นสาวขอให้สวยวันสวยคืนใครเป็นผู้ชายขอให้หล่อวันหล่อคืนแล้วก็ ใครที่ยังไม่มีแฟนขอให้มีแฟนเร็วๆนะครับผม
ค่ะ
Happy สงกรานต์ Day ครับผม
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะเอาคามินตรงนี้ก็ได้คามินก็อย่างนี้อ๋อค่ะ
อ่า
เบียดเบียดกันหน่อยมาก็ได้ค่ะค่ะสุขสันต์วันสงกรานต์ด้วย
ครับ Happy New Year ครับ
ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ไทยครับผม
ใช่ซึ่งตอนนี้ห้าหนุ่มก็มาอยู่ที่งานที่สุพรรณ
ใช่ครับ
ค่ะอ่าน้องการพาเพื่อนมา
ใช่ก็เป็นงานสงกรานต์ครับที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับแล้วก็ได้มีโอกาสมาเป็นปีที่สามแล้วแต่ว่าจริงๆก็ทุกปีจะมาแบบมาแบบคนเดียว
อ่า ค่ะ
แต่ปีนี้ขอเอาเพื่อนมาด้วยเพราะว่าอยากจะเอาเอาแบรนด์มาเล่นที่นี่ครับผมให้แฟนชาวสุพรรณได้เต็มอิ่มกับกับเพลงของกันครับผม
ซึ่งชื่อวงชื่อว่า
เฟรนครับ
คือจริงๆยังไม่ได้ตั้งเท่าไหร่เนาะ
ชื่อวงเพื่อนกันเพื่อนกัน
เพื่อนกัน
ครับ
ค่ะเพราะว่าเป็นเพื่อนกันจริงๆ
ถูกต้องครับถูกต้องฮะ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะวันนี้เห็นบอกว่าได้มา sound check ก็มาอยู่กับน้องกันทั้งวันเลย
อยากจะบอกว่าตื่นเต้นมากครับวันนี้คนดู ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้เยอะมากเลยครับที่ซ้อมมาลืมหมดเลย
ลืมหมดเลย
ไม่ลืมครับผม
อ่าแนะแนะนำสมาชิกนะคะ
ครับ ผมเบิร์ดเล่นเบสครับ ชื่อปูนเล่นกลองครับผม
ผมกบเล่นกีตาร์ครับผม
ทำไมพี่กบต้องทำหน้าหล่อนะคะ
เพราะว่ากบเขาขายหล่อครับผมฝีมือเขาไม่ขายเขาขายความหล่อ
ค่ะแล้วกันกันก็ร้องนำเนาะ
คามินเล่นคีย์บอร์ดครับ
อ๋อคามินที่พูดบ่อยๆใช่ไหมคะ
เป็นคนขี้อายมากครับตอนนี้เขาตื่นเต้นมากว่าเขาจะเขาจะเล่นเพลงแรก <laughs> จะเล่นผิดเล่นถูก เพราะว่าเขาไม่เคยคือพวกนี้ไม่ค่อยมีมีโอกาสได้ออกงานใหญ่ๆแบบนี้
ค่ะเออ
ก็เลยก็เลยแบบตื่นเต้นนิดเล็กน้อยครับผม
ค่ะ
ครับ
เห็นบอกว่ากลางวันก็มีร้องเพลงที่บ้านด้วยยังไงบ้างคะแบบร้องกับแฟนคลับ
ก็คือก็เล่นกีตาร์กันขำๆกันเองกันเองครับ แล้วก็อยากจะบอกกันใช้งานคุ้มเลยวันนี้
นี่กรี๊ดแบบเล็กน้อยเป็นแบบว่าร้องเพลงแบบว่าให้แฟนได้ฟังกันก็วันนี้มาแฟนคลับมาประมาณสามร้อยกว่าคนที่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 มาทำบุญด้วยกันตั้งแต่เช้าแล้วก็แล้วก็เล่นน้ำสงกรานต์กันที่ที่วัดครับแล้วก็ตอนตอนที่บ่ายๆก็จะมา
ค่ะ
มารดน้ำดำหัวคุณพ่อคุณแม่คุณยายด้วยแล้วก็มีเพลงให้ฟังด้วยครับ
ค่ะนี่ยังไม่นับแฟนคลับที่มาที่นี่ด้วยเนาะ
ใช่ครับผม
ค่ะก็วันนี้เดี๋ยวจัดเต็มแน่นอน
จัดเต็มแน่นอนครับวันนี้ครับ
ค่ะแล้วมีกิจกรรมอะไรกันไหมคะสงกรานต์ที่เพื่อน
ของกันเดี๋ยวเสร็จวันนี้ปุ๊บได้อยู่บ้านหนึ่งวันนะครับก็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 ขอไม่รับงานหนึ่งวันเพราะว่าอยากอยู่กับครอบครัวหนึ่งวันครับ
ๆค่ะ
ครับ
ค่ะส่วนเพื่อน
ผมก็คงกลับบ้านหาแม่
ๆค่ะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันตอนนั้น
ครับผม
ใช่ครับ
ค่ะอ่ะถ้าสมมติจะติดต่องานก็
ครับก็สามารถโทรมาได้ครับผมที่เบอร์กบฮะ
ค่ะเป็น
ก็เดี๋ยวติดต่อผ่านผ่านบริษัทมาแล้วกันนะครับก็อาจจะมีโอกาสได้ได้เห็นหน้าพวกเราแบบนี้แหละครับผม
ค่ะ เป็นแบรนด์
เป็นแบรนด์ Friend เพื่อนกัน
นี่ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ